สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ NewVeerachai วันนี้ครับพอดแคสต์ที่จะช่วยให้คุณเติบโตทั้งในด้านจิตใจและการใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อที่ผมคิดว่าน่าสนใจและเป็นประโยชน์อย่างมาก นั่นคือ 20 ประโยคที่ทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นทางด้านจิตใจนะครับมากกว่า 98% ของคนทั่วไป จิตใจของเรานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะในการรับมือกับทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ความแข็งแกร่งทางจิตใจไม่ได้หมายถึงแค่การไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ เมื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่จะหมายถึงการที่เรารับรู้วิธีการรับมือกับสถานการณ์และความคิดที่เข้ามา อย่างมีสติและมีความเข้าใจที่ดี วันนี้เราจะมาพูดถึง 10 ประโยคแรก ที่สามารถเปลี่ยนมุมมองและเสริมสร้างจิตใจให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยนะครับ คนที่มีความสุขมักรู้ว่าอดีตไม่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมในปัจจุบันของพวกเขาเลย มาขยายความประโยคนี้กันนะครับ หลายคนติดอยู่กับความรู้สึกผิดและความเสียใจในอดีต จนไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ แต่จริงๆแล้วอดีตเป็นแค่เรื่องที่ผ่านไปแล้ว สิ่งสำคัญคือการเลือกว่าเราจะใช้ชีวิตในปัจจุบันยังไง ถ้าเราปล่อยให้อดีตเป็นแค่บทเรียนไป เราก็จะมีอิสระในการสร้างอนาคตที่ดีกว่าในวันนี้ โดยไม่จำเป็นต้องให้สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมากำหนดชีวิตของเราในวันนี้ครับ ประโยคที่2นะครับ ความรู้สึกเครียดหรือหนักใจสามารถลดลงได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่หายใจลึกๆช้าๆผ่านจมูก 5 ครั้ง การหายใจอย่างมีสติก็เหมือนการกดปุ่มครับ ปุ่มที่ว่าคือปุ่มหยุดชั่วคราวของความเครียด เมื่อเราหายใจลึกๆช้าๆ ร่างกายจะส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่าไม่มีอะไรน่ากังวลนะ สมองจะลดการผลิตฮอร์โมนแห่งความเครียดลง และเราจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ลองใช้วิธีนี้นะครับ เมื่อรู้สึกว่าความเครียดเริ่มจะท่วมท้นจิตใจของเราแล้ว เราจะพบว่าความคิดที่วุ่นวายจะเริ่มเบาบางลงได้จริง ประโยคที่3ครับ ไม่มีใครมีอำนาจที่จะลดคุณค่าในตัวคุณได้ เพราะความรู้สึกว่าตัวเองมีค่าเป็นเพียงแค่ความคิด ความรู้สึกว่าตัวเรามีค่าหรือไม่มีค่า มันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราเองครับ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะมานิยามให้กับเราได้ ถ้าเราให้คุณค่าตัวเองเพราะคำพูดของคนอื่น เราจะต้องวิ่งตามความพอใจของคนรอบข้างตลอดเวลา แต่กลับกันถ้าเรารู้คุณค่าของตัวเองจากภายใน เราก็จะไม่ถูกความเห็นหรือคำวิจารณ์ของคนอื่น มาทำให้เรารู้สึกแย่ลงได้ ประโยคที่ 4 ครับ ถ้าคุณรู้สึกเครียดแต่ไม่ค่อยออกกำลังกาย นั่นแหละคือปัญหาหลัก เพราะร่างกายและจิตใจมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง การออกกำลังกายจึงไม่เป็นเพียงแค่การที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่มันยังทำให้สมองผลิตสารเคมีที่ทำให้เรารู้สึกดีได้ด้วย เช่นสารเอนโดรฟินก็อย่างหนึ่ง การขาดการออกกำลังกายจึงทำให้เกิดความเครียดสะสมในร่างกายได้นะครับ โดยไม่มีทางระบายออกไป การออกกำลังกายเพียงไม่กี่นาที ก็สามารถช่วยลดความเครียดและทำให้เรามีจิตใจที่แจ่มใสขึ้นได้ ประโยคที่ 5 ความเครียดไม่ได้เกิดจากสถานการณ์ภายนอก แต่มันมาจากความคิดภายในของเราเอง เรามาลองนึกถึงคนสองคนครับ ที่อาจเจอสถานการณ์เดียวกัน แต่มีการตอบสนองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงได้เช่นกัน นั่นเพราะความคิดของแต่ละคนที่มีต่อสถานการณ์นั้นๆ มีโอกาสที่จะแตกต่างกันได้ ความเครียดจึงไม่ได้มาจากสถานการณ์ภายนอกโดยตรง แต่เกิดจากวิธีที่เราตีความและรับรู้มัน ถ้าเราสามารถเปลี่ยนวิธีคิด ความเครียดก็จะลดลงหรือหายไปได้ ประโยคที่ 6 ถ้าคุณอยากรู้สึกดีกับตัวเอง จงช่วยทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับตัวเองด้วย มาขยายความกันสักนิดนะครับ การช่วยเหลือคนอื่นให้รู้สึกดีกับตัวเอง คือการที่ไม่เพียงแต่ทำให้เขามีความสุข แต่ยังสะท้อนกลับมาที่ตัวเราด้วย การได้เห็นรอยยิ้มและความสุขของคนอื่นๆ เพราะสิ่งที่เราทำ มันเป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาหรือเติมเต็มจิตใจของเราได้ดีเลยครับ และมันจะทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองได้มากขึ้นอีกด้วย การให้โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน คือการสร้างความสุขที่ยั่งยืนทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น มาถึงประโยคที่ 7 แล้วนะครับ ยิ่งใจคุณสงบนิ่งเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเชื่อมต่อกับพลังชีวิต และความคิดสร้างสรรค์ได้มากเท่านั้น เพราะความคิดที่วุ่นวายหรือความเครียด มักจะเป็นเหมือนเมฆที่ปกคลุมจิตใจของเรา และทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงความคิดสร้างสรรค์หรือพลังชีวิตที่ดีที่อยู่ภายในจิตใจของเราได้ แต่ถ้าเมื่อเราฝึกจิตใจให้สงบ เช่นใช้การทำสมาธิหรือการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เราจะพบว่ามีความคิดและแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น ทำให้เราเชื่อมต่อกับความสุขที่แท้จริงได้ดีขึ้นครับ ประโยคที่ 8 นะครับ การเดินอย่างน้อย 20 นาที สามารถแก้ปัญหาของคุณได้มากกว่า 85% การเดินไม่ได้ดีแค่ต่อกับร่างกายนะครับ แต่ยังช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย และปลดปล่อยความคิดที่อยู่ในหัว การเคลื่อนไหวของร่างกายทำให้สมองได้พักจากความคิดที่ซ้ำซาก หรือปัญหาที่ค้างคาอยู่ในจิตใจ และมันยังเปิดโอกาสให้เรามองเห็นปัญหาในมุมมองใหม่ๆ หลายครั้งที่ความคิดสร้างสรรค์หรือวิธีการแก้ปัญหาในชีวิตดีๆ มักจะเกิดขึ้นระหว่างการเดินครับ ประโยคที่ 9 ถ้าคุณหาทางยอมรับได้ว่าการถูกคนอื่นไม่ชอบเป็นเรื่องปกติ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครหยุดคุณได้เลย ความต้องการที่เราจะให้ทุกคนชอบเรามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับ และถ้าเราพยายามทำให้ทุกคนพอใจเราก็จะยิ่งหมดพลังไปโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าเรายอมรับได้ว่ามีคนบางคนที่อาจจะไม่ชอบเรา และนั่นเป็นเรื่องปกติ เราจะไม่ถูกหยุดโดยความกังวลต่างๆ และสามารถเดินหน้าทำในสิ่งที่เราเชื่อว่าดีที่สุดได้อย่างมั่นใจ ประโยคสุดท้ายของวันนี้นะครับ การสงบสติอารมณ์เมื่อถูกกระตุ้นคือทักษะชีวิตอันดับหนึ่ง การควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ในกรณีที่เจอสถานการณ์ที่ท้าทายต่างๆ หรือทำให้รู้สึกโกรธ เป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในชีวิตข้อหนึ่งครับ เพราะเมื่อเราไม่ปล่อยให้อารมณ์มาควบคุมการตัดสินใจ เราจะสามารถคิดและตอบสนองได้อย่างมีสติ ซึ่งนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ดีกว่า และไม่ต้องมานั่งเสียใจกับการกระทำที่ทำลงไปด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ และนี่คือ 10 ประโยคแรกที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดที่มีคุณค่าไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปล่อยวางอดีต การจัดการกับความเครียดผ่านการหายใจ หรือการรู้จักคุณค่าในตัวเองจากภายใน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพื้นฐานที่จะช่วยให้จิตใจของเรามั่นคงและแข็งแรงขึ้น ความแข็งแกร่งทางจิตใจไม่ได้เกิดจากการหลีกเลี่ยงความยากลำบากต่างๆนะครับ หรือรวมถึงความรู้สึกเจ็บปวดด้วย แต่มันเกิดจากการที่เราเข้าใจและรับมือกับมันอย่างมีสติ การเรียนรู้ที่จะควบคุมความคิดและมุมมองของตัวเองก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ ในตอนหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับอีก 10 ประโยคที่เหลือ ที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจให้คุณมากยิ่งขึ้น วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามฟังจนจบ หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาในวันนี้อย่าลืมแชร์หรือส่งต่อให้เพื่อนๆของทุกๆคนหรือคนที่เพื่อนๆรักด้วยนะครับ และถ้าหากมีคำแนะนำใดๆหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ